อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน พหูรมานขี่ F16 ออกรบรุ่น หัวใจ7ตำนาน รุ่นแรก หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตวัดเวฬุวันธรรมารามจังหวัดศรีสะเกษ คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาชมรายละเอียดของเหรียญกันนะครับ สำหรับรายการนี้จะเป็นรายการที่ 13 เนื้อปอกลูกปืนลงยาลายธงชาติ เป็นรายการแจกทหารนะครับ ได้มาแค่1เหรียญ มีแค่เหรียญเดียวนะยังอยู่ในซีลนะครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืนลงยาลายธงชาติ เขาว่าแจกทหารนะเป็นรายการแจกทหารนะครับ มีอยู่แค่เหรียญเดียว ถ้าใครต้องการนะครับ เหรียญละ400 บาท มีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวนะ ถ้าใครอยากได้ กล่องกำมะหยี่สีเขียวแบบนี้นะครับ จะเป็นรายการที่ 9 เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดง สร้าง 999 เหรียญ บูชาเหรียญละ 400 บาท หน้ากล่องจะเขียนว่าพหูรมานไพรีพินาศรุ่น รวยหัวใจ7ตำนาน หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตวัดเวฬุวันธรรมาราม อำเภอ พยุ จังหวัดศรีสะเกษ พ.ศ. 2568 เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ รายละเอียด รายการที่ 9 เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปของพระหุรมานนะครับ ขี่ F16 เตรียมพร้อมออกรบนะครับ อักขระยันต์ล้อมรอบนี่จะเป็นหลวงปู่ อุดมทรัพย์เขียนนะครับ อักขระยันต์ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ จะมีคำว่าไพรีพินาศ อยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างจะมีชื่อหลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโต ต่อโค้ดแม่ทัพ แล้วก็ ต่อโค้ดเป็นเลขโค้ดไทยนะครับ อักขระยันต์ตรงกลางนี้บริเวณตรงกลางเนี่ย จะเป็นหลวงปู่มหาศิลาเขียนให้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อรุ่น หลวงปู่ศิลาตั้งชื่อรุ่นให้ เห็นว่ารุ่นรวยหัวใจ7ตำนานอยู่ตรงนี้ ส่วนรอบข้างนะครับสองข้างเนี่ยจะเป็นหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ เขียน อักขระยันต์กำกับอีกทีหนึ่ง อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง รายการที่ 9 นะครับ บูชาเหรียญละ 400 บาท เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดง สร้าง 999 เหรียญ อันนี้จะเป็นรายการที่ 11 เนื้อชนวน เป็นเนื้อชนวนปอกลูกปืนนะครับ สร้าง 5,000 เหรียญ กำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีฟ้า รายละเอียดหน้ากล่องจะเหมือนกัน เป็นเนื้อชนวนปอกลูกปืน รายละเอียดเหรียญจะเหมือนกันนะครับ อันนี้บูชาเหรียญละ 350 บาท ด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ ต่อโค้ดแม่ทัพ แล้วก็เลขโค้ดไทยเหมือนกันนะครับ เป็นเลขโค้ดไทยอยู่บริเวณนี้ ด้านซ้ายมือ รายละเอียดต่างๆ ด้านหลังเหรียญก็จะเหมือนกัน ด้านข้าง เนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนปอกลูกปืน บูชาเหรียญละ 350 บาท กล่องทึบสีเหลืองเนี่ยจะเป็นรายการที่ 12 เนื้อทองแดงลุ้นนะครับ เป็นทองแดงลุ้น เขาจะมีลุ้นทองแดงอมรุ้ง ลุ้นทองแดงรมดำ ลุ้นทองแดงกสิณไฟ ลุ้นทองแดงลงยาฟ้า ลุ้นทองแดงลงยาขาว ลุ้นทองแดงลงยาลายธงชาตินะครับ 1 ลุ้นบูชาลุ้นละ 250 บาท ถ้าใครเอา 3 ลุ้น 700 บาท เอา 5 ลุ้นคิด 1,000 บาท อันนี้แกะสุ่มมาครับ แกะสุ่มมาเจอเป็นทองแดงลงยาลายธงชาตินะครับ ลุ้นออกมาแล้วนะครับ เจอเป็นทองแดงลงยาลายธงชาตินะครับ สวยงามมาก อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลังต่อโค้ดแม่ทัพเหมือนกัน แล้วก็เลขโค้ดไทยอยู่ด้านซ้าย รายละเอียดเหรียญจะเหมือนกัน ทองแดงลุ้นนะครับ ด้านข้าง บูชาลุ้นละ 250 บาท 3 ลุ้น 700 5 ลุ้น 1,000 1 ลุ้นก็คือ 1 เหรียญนะครับ ไปแกะสุ่มดูว่าเราจะได้แบบไหน สวยงามนะครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ